MMS ผนึกกำลัง BOSCH เสริมแกร่งศูนย์บริการชั้นนำ เป็นผู้จำหน่ายจานเบรก ผ้าเบรกคุณภาพเยอรมัน เพียงผู้เดียวในประเทศไทย บริษัท Master Motor Services ประเทศไทยจำกัด หรือ MMS Bosch Car Service and Thai ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร One Stop Service สำหรับรถญี่ปุ่นและยุโรปที่หมดระยะการรับประกัน จัดพิธีลงนามสัญญาทางธุรกิจอย่างเป็นทางการ ระหว่างบริษัท Master Motor Services ประเทศไทยจำกัด และบริษัทโรเบิร์ต BOSCH จำกัด ผู้นำด้านโซลูชันการขับเคลื่อนยานยนต์จากเยอรมนี ในการเป็นผู้แทนจำหน่ายจานเบรกและผ้าเบรก BOSCH อย่างเป็นทางการในประเทศไทย คุณผู้ชมที่สนใจ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร 1396 MMS Car Services
จริงๆ แล้วโดยปกติแล้ว BOSCH ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพันธมิตรร่วมค้ากันเรามานานแล้วนะครับและทีนี้ยังเนื่องจากว่าอุปกรณ์ผ้าเบรกเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ทาง BOSCH เขา concern ค่อนข้างมากว่ามันจะเกี่ยวข้องกับความปลอดภัย เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้ กลุ่มบริษัทที่ มีความชำนาญและก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลลูกค้าจริง ๆ เขาก็เลยให้เราเนี่ยเป็น authorized แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เพื่อที่ว่าเราจะสามารถ ให้ความรู้หรือให้การสื่อสารกับลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับ จริง ๆ แล้วนโยบายหลักเลย เราพยายามจะขยายสาขาให้อยู่ไปใกล้ใกล้เคียงกับที่อยู่ของลูกค้ามากที่สุดนะครับคือเข้าไปอยู่ใน community หรืออะไรที่ใกล้ชิดกับลูกค้ามากขึ้น ซึ่งลูกค้าจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลนะครับ ปัจจุบันเรามีอยู่แล้ว 18 สาขานะแล้วเรามีแผนว่าเราจะขยายถึง 22 สาขาตอนสิ้นปีนี้นะครับ ตอนปลายปีก็จะเสร็จละ ก็จะมีสาขาพุทธบูชากาญจนาภิเษกศรีนครินทร์และก็พระราม 5นะซึ่งวันนี้จะอยู่ในสิ้นปีนี้เลย แต่แผนที่จริง ๆ แล้วภายใน 3 ปีข้างหน้าเราจะต้องได้ 3 ถึง 35 สาขานะรวบรวมทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับ MMS เนี่ยเราบางครั้งลูกค้าอาจจะมองเหมือนว่าเราเป็นศูนย์บริการที่อาจจะดูเหมือนกับว่า เราเยอรมันจ๋าหรืออะไรสักอย่างที่ทำอาจจะมีราคาสูงเกินไป แต่ความเป็นจริงแล้วถ้าพูดถึงการ maintenance ทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะฮะทางของเราเนี่ยผมว่าจริง ๆ เราให้ราคาที่เป็นราคา after market ที่ ผมว่า เราแข่งขันได้กับพวก fast fit ทั่วไปนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าที่มาที่ MMS แล้วเนี่ย เราทำได้ทุกเรื่องเราไม่ทำเฉพาะ maintenance เท่านั้นนะงาน repair หนัก งานซ่อมแอร์ ปัจจุบันนี้แม้กระทั่งเรามีเครื่องตรวจเช็คความสกปรกในตู้แอร์ด้วยนะ ซึ่งสามารถวัดได้ ซึ่งเราจะ launch ไปในสัปดาห์หน้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจริงๆ MMS มีหลาย ๆ อย่างที่ลูกค้าสามารถมาใช้บริการได้ และผมคาดหวังว่าจริง ๆ แล้ว ลูกค้ามั่นใจขอให้เข้ามา one stop service ได้ทุกอย่างแน่นอนในราคาที่ถูกและสมเหตุสมผลนะครับ และคุณมั่นใจได้เพราะว่าเราให้บริการมีประกันรับประกันการซ่อมทุกครั้ง 1 ปีถึง 20,000 กิโลเมตร